รายงานผลการปฏิบัติราชาการตามคำรับรองการปฏิบัติราชาการสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครประจําปีงบประมาณ2,563ด้านการประเมินประสิทธิธทผล4.9200ด้านการประเมินประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการ5.0000ด้านการพัฒนาองค์การ5.0000ประเด็นการประเมินด้านการประเมินประสิทธิผลตัวชี้วัดที่1 ความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายตามนโยบายสำคัญตัวชี้วัดที่1.1ร้อยละความสำเร็จของโครงการที่มีผลสำเร็จตามเป้าหมายของโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงานประจำปีงบประมาณ2,563น้ำหนักร้อยละ12ค่าคะแนนที่ได้5.000คะแนนถ่วงน้ำหนัก0.6000สำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ดำเนินงานตามโครงการต่างๆตามแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงานประจำปีงบประมาณ2,563และตามที่ได้รับงบประมาณนอกเหนือจากแผนปฏิบัติราชการรวมทั้งสิ้น33โครงการบรรลุค่าเป้าหมายทุกโครงการตัวชี้วัดที่1.2ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอน t น้ำหนักร้อยละ4ค่าคะแนนที่ได้5.00 0 คะแนนถ่วงน้ำหนัก0 2 0 0สำนักงานศึกษาที่การจังหวัดสกลนครส่งเสริมการดำเนินงานเพื่อยกระดับผลสมบิตทางการเรียนดังนี้ 1. นำเสนอผลการทดสอบระดับชาติโอนเในการประชุมคณะกรรมการศึกษาที่การจังหวัดเพื่อร่วมรับฟังและเสนอแนวทางกำหนดนโยบายในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสกลนคร 2. แต่งตั้งคณะกรรมการร่วมในการนิเทศ ติดตามเตรียมความพร้อมและการสอบโอนิตามนโยบายการตรวจราชการนโยบายการยกระดับคุณภาพการศึกษา 3. แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสมุทรครเพื่อเพิ่มระดับความสามารถทางสติปัญญาและผลการสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานโอน็มีการส่งเสริมการทำงานเชิงบูรณาการความร่วมมือในการส่งเสริมการศึกษาของหน่วยงานองค์กร ในจังหวัดสกลนคร 4. สำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครดำเนินโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้แก่โครงการ TSE โครงการโค้ชชิ่งทีมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนเอกชนตัวชี้วัดที่1.3ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา Vnet น้ำหนักร้อยละ3 ค่าคะแนนที่ได้5.000คะแนนถ่วงน้ำหนัก0.100ความร่วมมือในการทำงานของทุกภาคส่วนคณะกรรมการศึกษาที่การจังหวัดสุรนครให้ความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับทุกประเภทโดยมีการนำเสนอผลการทดสอบระดับชาติวีเน็ในการประชุมคณะกรรมการศึกษาที่การจังหวัดเพื่อร่วมรับฟังและเสนอแนวทางกำหนดนโยบายในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ของจังหวัดสกลนครตัวชี่วัดที่1.4ระดับคะแนนเฉลีย่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบ e อ็นเสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครประสานงานกับหน่วยงานสำนักง,งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัพยาศัยเพื่อร่วมวิเคราะห์วิธีการแนวทางในการดำเนินงานตามตัวชี้วัดระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการวางแผนการนิเทศ การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามตัวชี้วัดและนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์หาแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพในปีการศึกษาถัดไปตัวชี้วัดที่1.5ด้ระดับความสำเร็จในการดำเนินการวิจัยทางการศึกษาน้ำหนักร้อยละห้าคาคะแนนที่ได้5.000คะแนนถ่วงน้ำหนัก0 2 5 0 0ในการดําเนินการให้ประสบความสำเร็จในการดำเนินการวิจัยทางการศึกษา 1. แ่งตั้งคณะทำงานตามโครงการ 2. วิเคราะห์ปัจจัยทั้งภายในและภายนอกที่สำคัญเพื่อกำหนดเครือข่ายทักษะวิชาที่ที่สอดคล้องกับความต้องการในจังหวัดสกลนคร 3. จะทำร่างโครงการวิจัยทางการศึกษา 4. เสนอโครงการวิจัยต่อศึกษาที่การจังหวัดให้ความเห็นชอบโครงการวิจัย 5. ดำเนินการวิจัยตามกระบวนการวิจัยที่กำหนดไว้ 6. จะทำรายงานและเผยแพร่การวิจัยสองช่องทางได้แก่ การเผยแพร่บนเว็บไซต์สำนักง,งานศึกษาที่การจังหวัดสกลนครและส่งเผยแพร่งานวิจัยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัวชี้วัดที่1.6ระดับความสําเร็จในการจัดการข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาจังหวัดนั้นหนักร้อยละ5ถ้าคะแนนที่ได้5.000คะแนนถวงน้ําหนัก0.2500การดํานเนินการด้านข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาจังหวัดสกลนคร เป็นการดำเนินการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านการศึกษาของหน่วยงานทางการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสกลนครจัดทำเป็นฐานข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาเพื่อให้มีข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องเชื่อถือได้และเป็นปัจจุบันพร้อมสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้สนใจมีโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลและสารสนเทศด้านการศึกษาของจังหวัดนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่1.7ระดับความสําเร็จของการติดตามและรายงานผลการดําเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดน้ําหนักคะแนนรอยละ6ค่าคะแนนที่ได้5.000คะแนนถ่วงน้ําหนัก0.3000สานักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครได้ดําเนินการตามกระบวนการจัดทําแผนและดําเนินการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาและนําเสนออนุกรรมการบริหารราชการเชิญยุทธศาสตร์ เพื่อน,นำเสนอคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนครอนุมัติและเห็นชอบมีการประชุมขับเคลื่อนแผนพัฒนาการศึกษาและแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานติดตามการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดจัดทำเครื่องมือกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานขับเคลื่อนแผนแจ้งและส่งเอกสารให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดต่อไป ตัวชี้วัดที่1.8ระดับความสำเร็จในการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาเพื่อคนพิการผู้ด้อยโอกาสและผู้มีความสามารถพิเศษน้ำหนักรอยละ5ค่าคะแนนที่ได้5.000คะแนนถ่วงน้ำหนัก0.2500โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวย,ยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับจังหวัดสกลนคร ขับเคลื่อนง,งานโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคนโดยกระทรวงศึกษาธิการบูรณาการความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกรมการจัดหางานทั้งนี้ส่งผลให้การดำเนินง,งานในระดับจังหวัดสกลนคร มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสกลนครและเพื่อเป็นการ,รเตรียมความพร้อมให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายได้เข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือมีรายได้สูงตลอดจนสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตท,ที่ดีขึ้นได้ตัวชี้วัดที่1.9ระดับความสำเร็จการนิเทศการศึกษาหน่วยงานทางการศึกษาภายในจังหวัดน้าหนักร้อยละหค่าคะแนนที่ได้ 5.000คะแนนถ่วงน้ำหนัก0.2500ระบบติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศกระบวนการบริหารจัดการศึกษาทั้ง4ด้าน 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ 2. วางแผนการติดตามตรวจสอบและประเมินผล 3. วิเคราะห์ผลการนิเทศติดตาม 4. นำผลการติดตามตรวจสอบไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปในการนิเทศแต่ละครั้ง ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีมีการจัดทําแผนและเครื่องมือการนิเทศดําเนินการนิเทศได้ครบตามวัตถุประสงค์ด้านการประเมินประสิทธิภาพตัวชี้วัดที่2ความสําเร็จในการสนับสนุนการพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของสํานักง,งานประหลัดกระศศศศศทรวงศึกษาธิการตัวชี้วัดที่2.1ระดับความสําเร็จในการประหยัดงบประมาณน้ําหนักร้อยละสิบค่าคะแนนที่ได้5 0 0 0 คะแนนถ่วงน้ำหนัก0.5000สำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครได้พิจารณาคัดเลือกโครงการที่สามารถประหยัดงบประมาณได้แก่โครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรในสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครและรายงานรายละเอียดโครงการเข้าระบบ e-office ของสำนักง,งานประลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ตามระยะเวลาที่กำหนดตัวชี้วัดที่2.2ระดับความสำเร็จ ในการรณรงค์การลดและคัดแยกขยะมูลฝ่อยในหน่วยงานภาครัฐน้ำหนักร้อยละสิบค่าคะแนนที่ได้5 0 0 0คะแนนถ่วงน้ำหนัก0.500 0จัดาทำแนวทางการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยของสำนักงานที่สอดคล้องกับแนวทางของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการสประเด็นและดำเนินการดังนี้ 1. ลดใช้ถุงพลาสติกแบบหูหิ้ว 2. ลดใช้แก้วน้ำแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ไม่ใช้โฟมบรรจุอาหารและไม่นำโฟมบรรจุอาหารเข้ามาในหน่วยงานสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครจัดทำรายงานการจัดเก็บข้อมูลปริมาณขยะมูลฝอยของสำนักง,งานเป็นรายวันตามแบบสำรวจที่กำหนดรายงานข้อมูลพื้นฐานและปริมาณขยะของสำนักง,งานเป็นรายเดือนในระบบ e-report.pcd.go.th ภายในวันที่5ของเดือนถัดไปพร้อมทั้งจัดส่งข้อมูล การดำเนินงานพร้อมรูปถ่ายหากเดือนนั้นมีการดําเนินการโครงการเข้าระบบดังกล่าวด้วยด้านการพัฒนาองค์การตัวชี้วัดที่3ระดับความสําเร็จในการจัดทําสารสนเทศผู้รับบริการน้ําหนักร้อยละสิบค่าคะแนนที่ได้5.000 0คะแนนถ่วงน้ําหนัก0.500สจานักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครมีการวิเคราะห์ทบทวนทุกกระบวนการหลัก ของหน่วยงานตามอำนาจหน้าที่ที่ระบุในกฎหมายทั้งสิ้น11ข้อ22กระบวนการและได้ดำเนินการทุกกระบวนการทำให้สำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสุนลนครมีข้อมูลในการพัฒนาระบบสารสนเทศข,ของผู้รับบริการได้เป็นอย่างดีตัวชี้วัดที่4ร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการน้ำหนักร้อยละ10ค่าคะแนนที่ได้5.00คะแนนถ่วงน้ำหนัก .50 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครมีการพัฒนาระบบก,การทำงานเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัตรริราชการและการให้บริการของหน่วยงานภายในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครรวมทั้งผู้บริหารสถานศึกษาครูผู้สอนบุคลากร,รทางการศึกษาพนักงานราชการครูอัตราจ้างลูกจ้างประจําและลูกจ้างชั่วคราวเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์จึงมีความจําเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการศึกษาความพึงพอใจในคุณภาพการให้บริการของสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครเพื่อน,นำข้อมูลที่ได้ไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการให้บริการของหน่วยงานอีกทั้งยังเป็นข้อมูลสำคัญสำ,ญสำหรับผู้บริหารบุคลากรที่สนใจสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารต่อไปตัวชี้วัดที่5้ระดับความสำเร็จในการสร้างพัฒนานวัตกรรม น้ำหนักร้อยลสิค่าคะแนนที่ได้5.000ุดศคะแนนถ่วงน้ำหนัก0.500์จานสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนอครมีการพัฒนานวัตรกรรมโดยศึกษาแนวคิดวิธีและรูปแบบใหม่ๆใ,ในการ,รจัดการหน่วยงานการดำเนินงานและการให้บริการอันเป็นผลมาจากการสร้างพัฒนาเพิ่มพูนต่อยอดหรือประยุกต์ใช้องค์ความรู้และแนวปฏิบัติต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือคุณภาพของการปฏิบัติงานของหน่วยงานสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนอครมีการนำระบบไอทีมาใช้สามารถลดขั้นตอนการซ้ำซ้อนใช้คนน้อยลงลดความผิดพลาดรวดเร็วขึ้นส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นเกิดเป็นกระบวนการใหม่ที่สามารถนำมาพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครขับเคลื่อนง,งานด้านการศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตบูรณาการทุกภาคส่วนตามหลักธรรมมพิบาลสืบสารศาสพระราชาพัฒนาการศึกษาสู่สากลจากผลการดำเนินงานของสำนักง,งานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นหน่วยบูรณาการด้านการศึกษาในระดับจังหวัดได้รับความร่วมมือจากหน่วยง,งานราชการเอกชนชุมชนเป็นอย่างดี ผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ในหลายๆด้านสามารถขับเคลื่อนและดำเนินการตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการให้บรรลุผลตามเป้าหมายอย่างไรก็าตามการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดสกลนครยังต้องดำเนินการด้วยความมุ่งมั่นเพื่อการพัฒนาการศึกษาอันจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนต่อไป